ค่ะ สวัสดีอีกทีนะคะ ชื่อปริยกรนะคะตะกี้น้องติ๊กเรียกอาจารย์จูนก็อยู่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดย เอ่อ background พื้นฐานก็คือจริงๆเป็นเอ่อ คนที่สนใจการเรียนรู้เป็น technologist ที่มาสนใจการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นจริงๆก็เป็นเหมือน learning scientist ก็คือเป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สนใจการเรียนรู้ แล้วก็เอ่อเริ่มทำงานที่พระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเริ่มตั้ง learning lab ซึ่ง learning lab เนี่ยโฟกัสในคอนเซปต์เรียกว่า constructionism เพราะว่าในความที่วิทยาลัย ในในสถาบันการเรียนรู้เองเนี่ยก็คือในเรื่องการเรียนรู้แต่ในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเราก็มี engineer คือเป็น Science and Technology ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิศวกรเนี่ยคือ inventor คือผู้สร้าง เพราะฉะนั้นในผู้สร้างเนี่ยเราก็ สนใจเรื่องสิ่งประดิษฐ์ เพราะฉะนั้นพอสนใจเรื่องสิ่งประดิษฐ์เนี่ยพอมาจับเรื่องการเรียนรู้มันก็คือการสร้างองค์ความรู้โดยการใช้ hand head heart ประกอบเข้าด้วยกัน เพราะนั้นเดี๋ยวอาจจะมาค่อยยกตัวอย่างให้ฟังว่าประกอบกันเป็นอะไรบ้าง แต่ background ก็คือเป็น Computer Engineer ซึ่งเป็น ทำงาน art ทำงานการศึกษา แล้วก็ หลักๆก็คือ เรียกตัวเองว่าเป็น Learning Scientist และ Creative Technologist แล้วก็ จบการศึกษาจาก University of Bremen ที่เยอรมันค่ะ แล้วก็สนใจการเรียนรู้ในยุโรปค่อนข้างเยอะ เนื่องจากได้ทำงานร่วมกับนักการศึกษาเยอะไม่ว่าจะเป็นทางสาย Rudolf Steiner Philosophy หรือ Montessori หรือแม้กระทั่งทางฟรีเน่ทางฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็ทำงานกับ เพื่อนฝูงนักวิจัยทางสแกนดิเนเวียนก็เยอะ ก็ทำให้เป็นนักการศึกษาที่ถ้าเป็นนักเทคโนโลยีที่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับนักการศึกษาเยอะ แล้วก็ by practicing ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์จูนน่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะค่อยๆถามต่อนะคะว่าอาจารย์จูนมีประสบการณ์ที่ที่น่าสนใจยังไงบ้างค่ะต่อไปเรียนเชิญอาจารย์มนต์สิทธิ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อมนต์สิทธิ์ครับมนต์สิทธิ์ธนสิทธิโกศล จริงๆผม ไม่ได้ ทำทางด้าน education มาเลยอะครับ จริงๆ ตอนที่ผมจบมาผมจบเอกฟิสิกส์โดยตรงเลยครับ ก็มาทำงานที่มสธได้ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วครับ ตอนเข้ามาจริงๆ คือผมคิดว่า อาจารย์ทุกท่านก็คงจะ เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันก็คืออุ๊ ทำไมอะไรผมผมอาจจะเจอหนักเป็นพิเศษเพราะผมสอนฟิสิกส์ทำไมเด็กถึงไม่ชอบฟิสิกส์จังเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นหนึ่งใน คำถามที่มันเปลี่ยน เปลี่ยนการทำงานของผมเหมือนกันนะครับทำให้ผมเริ่มสนใจว่าเอ๊ะเราจะหาวิธีการสอนยังไงนะครับทำยังไงถึงจะสามารถ engage เด็กได้ทำให้เขา มีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นก็เลยมาสนใจทางด้านนี้ครับ ตอนนี้ก็ ตอนตอนนี้นะครับขายของหน่อยแล้วกันครับตอนนี้ก็ เป็น ประธานหลักสูตร Science Education อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับก็หลักสูตรนี้ก็เป็นหลักสูตรที่รับนักศึกษาที่จบปริญญาตรีนะครับ ที่จบทางด้าน Science กับ Tech นะครับวิศวะวิทยาศาสตร์นะครับมาเรียนต่อสองปีนะครับเพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพครู เราก็จะได้ไปเป็นครู ประจำตามโรงเรียนต่างๆครับ ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์แบงค์ ขอบคุณอาจารย์มนต์สิทธิ์นะคะเอ่อต่อไป ต่อไปเราอยากจะขยับเข้ามา เอ่อเรื่องของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เลยนะคะ ท่านที่ตอนนี้ฟังอยู่นะคะผู้เข้าร่วมทุกท่านสามารถที่จะพิมพ์คำถามนะคะหรือว่าความสนใจหรือความเห็นในช่อง chat box ก่อนนะคะในช่วงช่วงเวลาพูดคุยนี้นะคะแล้วหลังจากนี้เราจะนำคำถามออกมามาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็เป็นเป็นช่วงถามตอบในช่วงเวลาถัดไปนะคะ ช่วงนี้อยากจะเชิญอาจารย์จันจุนนะคะอาจารย์ เล่าภาพนิดนึงว่า เรื่องของการเรียนรู้ที่อาจารย์มองแล้วก็อาจารย์ได้ทดลองทำมาเนี่ยค่ะอาจารย์มีทฤษฎีอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่มาออกแบบในการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์บ้างคะ
คืออย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะว่าสิ่งที่ สอนเนี่ยก็คือ engineer แล้วก็ engineer มีความง่ายคือมันต้องประดิษฐ์ทีเนี้ยพอมันเป็น แค่กระดาษทฤษฎีเนี่ยมันก็จะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่พยายามโฟกัสก็คือ hand head heart คำว่า hand head heart เนี่ย เอ่อ สรุปสั้นๆก็คือว่าเวลาเราอ่านอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วแล้วเราไม่จดเนี่ยเราก็จะไม่จำ แต่ถ้าอ่านจดแล้วก็จำแต่ถ้าไม่ได้ประดิษฐ์ออกมามันสิ่งที่คิดมันก็ไม่ไม่ไม่ถูกสร้างเป็นรูปเป็นร่างเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งเนี่ยจากการที่ได้ทำงานกับเซโมพาเพิร์ตซึ่งซึ่งตอนมาทำงานที่บางมดในปีหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยนะคะก็มีส่วนที่ช่วยร่วมตั้ง โรงเรียนดรุณศิกขาลัยซึ่งเราอยู่กับ ทีมนักวิจัยที่ทำงานกับเด็กแล้วก็ได้ได้เอ่อเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนรู้ของ engineer กับการเรียนรู้ของเด็กอนุบาลเนี่ยในกระบวนการไม่ได้ต่างกัน ถ้าเรา ประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราคิดมาวาดลงในกระดาษ แล้วมันไม่เป็นรูปเป็นร่างที่จับต้องได้เราก็ได้เรียนรู้แต่ถ้าสร้างให้มันจับต้องได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้ ใช้พวกไมโครคอนโทรลเลอร์มาประกอบกับการเรียนการสอนบวกกับได้มีส่วนร่วมกับการสร้างเขาเรียกว่า Lego Robot กับทาง Media Lab ที่ เอ็ม ไอ ที กระบวนการ ที่ได้ไปฝึก Hand Head Heart หรือ Constructionism ที่เอาสิ่งที่อ่านเขียนออกมาสเก็ตออกมาวาดออกมาเป็นรูปร่างเหมือนก่อปราสาททรายก่อกองทรายอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ประดิษฐ์ออกมาเป็นชิ้นงานก็เอาสิ่งเหล่านี้มาประกอบกันเป็น Syllabus หรือเอ่อขั้นตอนการสอนในหนึ่งคลาสวิชา เพราะว่าหนึ่งเทอมหรือหนึ่งคลาสวิชาจะเป็นหรือหนึ่งโปรเจกต์ก็แล้วแต่หรือหรือหนึ่งหนึ่งชุดวิชาเนี่ยเด็กเขาต้องทำโปรเจกต์ สิ่งที่เริ่มค่อยๆทยอยทำก็คือว่าเริ่มจากว่าให้ทำโปรเจกต์เดี่ยว แล้วก็เป็นโปรเจกต์คู่เป็นโปรเจกต์รวมแล้วแต่แต่สิ่งสำคัญก็คือมีกระบวนการของ project base ขึ้นมาเนื่องจาก engineer เนี่ยมันต้องประดิษฐ์ ถัดไปก็คือในคอนเซปต์ของ constructionism นะสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องแชร์สิ่งที่คุณรู้ให้คนอื่นฟัง พอคุณแชร์สิ่งที่คุณรู้ให้คนอื่นฟังก็คือว่าคุณได้ทบทวนสิ่งที่ตัวเองอ่านมา เขียนออกมา แล้วก็สเก็ตออกมา เพราะนั้นมันก็จะเป็น loop ของการ ของการสอนต่อ ซึ่งยิ่งสอนต่อ ยิ่งทำให้ตัวเองจำได้ ก็ใช้กระบวนการแบบนี้มาใช้ในคลาสเกือบเกือบทุกวิชาที่สอนนะคะ แล้วก็ถัดจากนั้นก็คือ กระบวนการนี้มันพอมันเกิด communicate ใช่ไหมคะ communication ก็คือสื่อสารจากจากสิ่งที่เรารู้ใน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 ความเข้าใจของเราเป็นความเข้าใจของเพื่อน สิ่งที่ได้มาเวลาเราไปอธิบายเพื่อนเนี่ย ถ้ามันเกิดการ discussion process แล้วมันผิดมันถูกยังไงเพื่อนจะ feedback เขาเรียกว่า reflection มันนั้นการ feedback ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดอ่ะเออมันมีคนคิดต่างนะ หรือสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันมีมันมีมันมีคนคิดไม่เหมือนกัน แล้วก็มันอาจจะผิดมันอาจจะถูก แต่สิ่งสำคัญก็คือครูหรือผู้สอนเนี่ยอยู่ในกระบวนการนั้นด้วย แปลว่าอะไรแปลว่า เวลาเด็กมาถาม แล้วเราก็สามารถบอกเด็กว่า อันนี้เออเราไม่เคยคิดเราตอบไม่ได้ สิ่งที่สร้างบรรยากาศในห้องเรียนก็คือว่า ครูต้องเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งที่สุด มันเลยทำให้เด็กเนี่ยเกิดกระบวนการแชร์ แต่มันก็ใช้เวลานะคะ ไม่ใช่แบบว่าสอนครั้งแรกแล้วทำได้เลยหมายถึงว่าคลาสแรก แต่กระบวนการสอนที่ใช้ก็คือว่าเริ่มจากการการ set ต้องต้อง setting สิ่งแวดล้อม คือต้องต้องสร้างสภาพแวดล้อม คือต้อง by design นะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบ ad hoc คือไม่ใช่แบบเดินเข้าไปในห้องแล้วก็ก็ก็ด้นสดได้เลย มันก็ by design แต่จะบอกเด็กหรือไม่บอกเด็กเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันอยู่ในในกระบวนการ เอ่อ การ pedagogical ในคลาสก็คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนในคลาส ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าร้อยเรียงมาทั้งหมดก็คือว่ามันก็จะมีการสอนในเลคเชอร์มีการอ่านหนังสือ มีการแจกการบ้านไปก่อน มีการมาแชร์กันในคลาส แล้วก็ปั้นออกมาเป็นโปรเจกต์แล้วแบ่งโปรเจกต์นั้นน่ะ discuss ซึ่งกันและกัน แล้วก็สร้างเป็นโปรเจกต์ชิ้นใหญ่ แล้วก็มีการ communication หรือสื่อสารกันในในห้องเรียน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ได้แบ่งปันความรู้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือสร้างความภูมิใจของแต่ละคนว่า เฮ้ย ฉันก็รู้ ฉันสอนเพื่อน เพื่อนทำไม่ได้ ฉันได้อธิบายเพื่อน หรือเขาจะได้รู้ว่า ในหนึ่งคนมันไม่ได้มีเป็นผู้เชี่ยวชาญในองค์ความรู้ชุดนั้นชุดเดียว เพราะนั้นเราอาจจะเชี่ยวชาญชุด A เพื่อนอาจจะเชี่ยวชาญชุดความรู้ B สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดการแบ่งปันความรู้หรือ sharing knowledge ในห้อง และสำคัญที่สุดเลยคือไม่มีใครเก่งกว่าใคร อันเนี้ยเป็นการลดทอนลำดับชั้นความเก่งกาจในห้องเรียน ซึ่งไม่ใช่เฉพาะระดับอนุบาลประถมมัธยมในมหาลัยก็มีความสำคัญค่ะว่าต้องลดทอนระดับความเก่งกาจในห้องเรียนลงเพื่อให้ผู้เรียนที่อยู่ท้ายๆห้องอะค่ะเขาเปิดใจเข้ามาหรือมีความกระตือรือร้นให้เห็นว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้รู้น้อยไปกว่าใครในขณะเดียวกันเพื่อนที่เก่งกาจที่อาจจะเคยรู้สึกว่าตัวเองแน่ก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วมีบางจุดที่เราอาจจะมีความบกพร่องเพราะฉะนั้นมันเป็นการรีเซ็ตกระบวนการในห้องเรียนที่ให้ทุกคนมาแบ่งปันกัน อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่พยายามทำในห้องเรียนในการออกแบบออกแบบออกแบบกระบวนการก่อนนะคะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงเนื้อหา เนื้อหาเนี่ยมันต้องถูกสอดแทรกในในในหลักสูตร เพราะฉะนั้นอาจจะเปิดวิดีโอให้ดูก่อนได้สั้นๆ หรือจะอยากสลับไปที่อาจารย์แบงก์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดให้ดู อีกทีก็ได้ให้อาจารย์แบงค์แนะนำในห้องก่อนก็ได้
ได้เลยนะคะ ยังไงก็ได้ เพราะว่าเอ่อจริงๆ ถ้าถ้าถ้าเป็นเป็นภาคต่อของอาจารย์จูน เดี๋ยวอาจารย์จูนจะมีคลิปประกอบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะได้เอ่ออาจจะให้อาจารย์แบงค์อธิบายกระบวนการในห้องก่อนก็ได้ค่ะ ว่าจากจากสมมุติว่าตอนเนี้ยในความพยายามทดลองหารูปแบบเนี่ยตะกี้ก็เล่าให้ฟังว่าในความพยายามทดลองหารูปแบบเนี่ยมันก็มีความยืดหยุ่นคือแต่ละเทอมนี่ improvisation ตลอดคือหมายความว่า
วิศวะเขาอะ
ต้องต้องรู้จักเด็กก่อนสำคัญคือต้องรู้จักเด็กก่อนเพราะฉะนั้นตอนไอ้ไอ้กระบวนการที่เล่ามาตะกี้ในมันจะเป็นกระบวนการที่คิดมาก่อนแต่ในคลาสแรกเนี่ย
เร็ว
เราจะต้องเอ่อ
หรอเพราะว่าเห็นมันไม่
จะต้องจะต้องคุยกับเด็กแบบคือดู background ก่อนนะคะเทอมแรกเพราะฉะนั้นกระบวนการสอนเนี่ยมันจะถูกยืดหยุ่นจากการเข้าใจเด็กครั้งแรกก่อนเพราะว่าหนึ่งเทอมทุกเทอมที่เปิดสอนนะคะมันจะไม่รู้หรอกว่า background เด็กมาจากไหนเป็นยังไงต่อให้เราเคยอาจจะเคยสอนเขามาตอนปีหนึ่งแล้วเขามาเรียนกับเราตอนปีสามหรือปีสี่หรือจริงๆถ้าสอนปีหนึ่งเลยเราอาจจะเคยสัมภาษณ์เขาเข้ามหาวิทยาลัยมาเนี่ยยังไงเราก็ไม่รู้จักเขาดีจนกว่าเขาจะพูดกับเราในใน week แล้วก็คือเป็นเหมือนแบบ dialogue กันอยู่เป็น dialogue learning dialogue เลยค่ะใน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  first class ใน first meeting อันนี้เป็นกระบวนการก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการที่เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวอาจจะค่อยเล่าอีกทีก็ได้ว่าทฤษฎีที่ที่ถ้าเอามา map ในทางการศึกษามันคืออะไรอาจจะวนไปที่อาจารย์มนต์สิทธิ์ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่า ค่ะ น่าสนใจตรงที่ reset กระบวนการนะคะอาจารย์จูนแล้วก็ ลดทอนลำดับชั้นความเก่งอันนี้ก็คือทำให้ทุกคนเท่ากันแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็แบ่งปันนะคะเอ่ออาจารย์จะมีมีมุมของ
ค่ะ
ของ วิธีคิดแบบนี้ด้วยอะค่ะอาจารย์แบงค์อาจจะให้อาจารย์มนต์สิทธิ์เล่า คร่าวๆก่อนว่าการออกแบบการเรียนการสอนของอาจารย์เป็นอะไรก่อนที่จะไปขยับไปเล่ารายละเอียดอีกรอบหนึ่ง
อืมโอเคครับ คือตอนที่อาจารย์พี่จูน พูดมาเนี่ยน่าสนใจมาก ผมก็พยายามจะนึกถึงตัวผมเองว่า จริงๆแล้วตอนผมสอนครั้งแรกอะผมไม่อยากบอกเลยว่า ถ้าผมย้อนกลับไปครั้งแรกที่ผมเริ่มสอนที่มจธเลยอะครับ ผมสอนเด็กไปได้ครึ่งเทอมเป็นวิชาฟิสิกส์พื้นฐานที่สอนให้นักศึกษาวิศวะอินเตอร์ปีที่หนึ่งอะครับ ผลปรากฏว่าเด็กอะ fail การทำข้อสอบหมดเลย เด็กทำข้อสอบไม่ได้เลย แล้วผมสังเกตจากจำนวนเด็กที่เข้าห้องเรียนน่ะ มันก็จะเริ่มลดลงลดลง ไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วผมผม เรียกเด็กมาคุย คือเชิญตัวแทนของแต่ละภาคมาคุยลองคุยดู เพราะผมก็อยากรู้จริงๆว่าเด็กเขาคิดอะไร ตอนนั้นเพิ่งสอนเป็นครั้งแรกอะครับ อ่า feedback หนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนมันเปลี่ยนชีวิตผมเลยก็คือเด็กเขาบอกว่าอย่างนี้ คือเด็กเขาบอกว่าอาจารย์ตั้งใจสอนมาก แต่สิ่งที่อาจารย์ให้ให้มาเนี่ย อาจารย์ผมไม่สามารถเชื่อมต่อกับสิ่งที่อาจารย์ให้ได้ คือองค์ความรู้ที่เด็กได้มาตั้งแต่ตอน สมัย จบม หก อะขึ้นมาต่อปีหนึ่งมันเชื่อมกันไม่ติดตรงนี้ครับ มันก็เลยเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ เออ บางทีการที่เราพยายามหวังดีให้อะไรเขาเยอะๆแต่สุดท้ายแล้ว เขารับไม่ได้อะจากผลดีมันจะกลายเป็นผลร้าย แล้วจริงๆตั้งแต่การ feedback ครั้งนั้นเป็นต้นมานะครับ มันมันเหมือนที่พี่จูนบอกเลย มันเปิดใจเด็กแล้วมันก็เปิดใจเรา มันทำให้เรารู้ว่าเขาคิดอะไร แล้วเราก็คิดอะไร แล้วหลังจากนั้นนะการจัดการเรียนการสอนของผมหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ครับ มันก็เปลี่ยนไปเลย ทั้งในวิชานั้นแล้วก็วิชา หลังจากนั้นมาด้วยอะครับ มันทำให้การ manage class อะไรง่ายขึ้น เหมือนที่พี่จูนบอกว่าทำให้การเปลี่ยนทัศนคติเขาว่าเฮ้ยเราทุกคนในห้องเรียนอะเรา ไม่ได้เก่งไปหมดทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องแชร์กัน เราก็สามารถทำตรงนั้นได้ ผมว่า keyword ของของประเด็นของพี่จูนเนี่ยสำหรับผมตัวผมนะ จากประสบการณ์ผมนะ คือการที่เด็กเขาเปิดใจยอมรับเราแล้วเรา get going คือไปต่อด้วยกันได้ แล้วก็ไปด้วยดีได้แบบนี้ครับเออผมผมผมรู้สึกอยากพูดประเด็นนี้เหมือนกันจากประสบการณ์